そして踊れ on dance floor もっと moving grooving 生かしたバレ
到了明天，说好不再见面，坐在结尾的店，
สวัสดีครับ พบกับผมหมอโอ๊ต kutedoctor ของคุณครับ
我一个人
พบกันที่นี่เป็นประจำครับที่คิว
点了一杯
ทีวี แอท kuteclub ดอทคอม
想念。到了明天。
อาทิตย์นี้ kutedoctor ของคุณไปผ่าฟันคุดมาครับ ก็เลยปวดปวดหน่อยแล้วก็จะปากเบี้ยวนิดนึงนะฮะอาจจะพูดไม่ชัดหน่อย ก็ไม่เป็นไรครับ ยังห่วงใยใส่ใจคุณกับข้อมูลสุขภาพดีๆที่ทำให้เราดูดีขึ้นเหมือนเดิม พูดถึงช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ สองอย่างที่มาแรงมากที่เป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับสุขภาพและความงามเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องกลูต้ากับอะไรฮะ ทายถูกไหมครับ ลองทายดู ถูกต้องนะครับ lcarnitine อาหารเสริมสองตัวนี้เรียกว่าดังจริงๆ ดังเป็นคู่นะฮะ เป็นคู่ซี้กันเลย คือหลายคนตั้งตัวได้จากการขายแอลคาร์กับกลูต้าเลยใช่ไหมฮะ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบเนี่ย กลูต้าก็เป็นฮีโร่แจจุงโดมักชิกินะฮะ แล้วก็แอลคาร์เนี่ยอาจจะเป็นมิกกี้ยูชอผมให้กลูต้าเป็นฮีโร่เพราะว่าอาจจะมีคนนิยมกลูต้ามากกว่า ใครๆก็อยากขาวในขณะที่แอลคาร์เนี่ยช่วยในการเผาผลาญไขมันเนี่ยหลายคนอาจจะผอมแล้วก็ไม่มีความจำเป็นหรือไม่ได้สนใจใน lcarnitine ยูโนยูโนแหละเดินมาไอ้พี่พี่เอาผมไปไว้ที่ไหนแล้วผมก็ซูเปอร์สตาร์เหมือนกันหัวหน้าวงใช่ไหมผมให้ยูโนยูโนเนี่ยเป็นวิตามินซีแล้วกันฮะไปดังเดี่ยวๆเลยไม่ได้ซีกันสองคนนี้พอดีเขาสนิทกันอยู่ แฟนพันธุ์แท้ดงบังชินกิครับหลายคนอาจจะแซวว่าเอ๊ะคุณหมอแฟนพันธุ์แท้ดงบังชินกิหรือเปล่าเนี่ย ก็ ผมจะเป็น kutedoctor เนี่ยก็ต้อง in trend นิดนึงต้องรู้เรื่องวัยรุ่นเขาหน่อยเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องหาว่าคุณหมอแก่ทำไงยุ่งเลย เพราะฉะนั้นผม ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ดงบังหรือ Super Junior หรือ ดับเบิล เอส ไฟว์ โอ วัน แต่ว่าผมก็ in trend ฮะคุยได้หมด แต่ถ้าต้องยัดเยียดให้เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ย ผมแฟนพันธุ์แท้ เอส เอ็น เอส ดี ครับ นอกเรื่องไปไกลละกลับเข้ามาที่เรื่อง แอลคาร์นิทีน ก่อนนะครับเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเราพูดเรื่องกลูตาไทโอนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็ เป็นเรื่องธรรมดาที่ผมไม่ต้องพูดถึงเรื่อง แอลคาร์นิทีน เพราะว่าถึงแม้จะเป็นอะไรที่เริ่มจะเก่าแล้วแต่ว่าหลายคนก็ยังมีความไม่เข้าใจที่ถูกต้อง ความไม่เข้าใจที่ถูกต้อง ไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับ แอลคาร์นิทีน หลายคนก็ยังมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ แอลคาร์นิทีน อยู่ พูดง่ายๆคือยังเข้าใจไม่ถูกทั้งหมด แอลคาร์นิทีน นี่นะฮะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในร่างกายเราก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าสามารถรับเสริมเข้าไปได้โดยการกิน หรือการฉีดนะครับในโรคบางชนิดเขาก็จะขาด แอลคาร์นิทีน เราก็ต้องฉีดให้แต่ว่าตอนนี้ที่มันกำลังระบาดเนี่ยคือ แอลคาร์นิทีน ชนิดกินใช่ไหมฮะที่อ้างกันว่าเป็นอาหารเสริมนะครับเพื่อลดน้ำหนัก มาดูกันว่า แอลคาร์นิทีน เนี่ยมันลดน้ำหนักได้จริงไหม ผมจะพูดสั้นๆง่ายๆให้เข้าใจ ง่ายๆและจำได้นะครับ ว่า แอลคาร์นิทีน เนี่ยมันมีกลไกยังไงในร่างกายของเราเนี่ยนะครับระดับเซลล์เนี่ย มันมีกระบวนการผลิตพลังงานใช่ไหมคนเราไม่ว่าทำอะไรก็ตามก็ต้องมีการใช้พลังงานขณะเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย หัวใจเราเต้นสมองเราคิดเราหายใจปอดกระบังลมทุกอย่างอวัยวะทุกอย่างทำงานเนี่ยมันก็ต้องใช้พลังงานยิ่งถ้าเราไปเดินไปวิ่งไปออกกำลังกายมันก็ ยิ่งต้องใช้พลังงานเยอะเข้าไปใหญ่กระบวนการผลิตพลังงานเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นโรงงานผลิตพลังงานซึ่งเรียกว่าไมโตคอนเดรียแหล่งพลังงานของร่างกายเนี่ยได้แก่อะไรบ้างเป็นกลูโคสใช่ไหมครับเป็นแหล่งแรกคือกลูโคสเนี่ยเราเรียนกันมาตั้งแต่ประถมแล้วเนาะ เวอร์ไปเราเรียนกันมาตั้งแต่มัธยมแล้วใช่ไหมครับว่าร่างกายเราเนี่ยจะเอากลูโคสมาแปรเปลี่ยนเป็นพลังงาน ขั้นต่อไปก็จะเป็นไขมันและในท้ายที่สุดถ้าไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันก็จะดึงโปรตีนจากกล้ามเนื้อสลายกล้ามเนื้อพวกที่อดอยากพวกที่ไม่มีอาหารในประเทศแถบแอฟริกาหรือเอธิโอเปียหรืออะไรเนี่ยเขาถึงเป็นโรคแบบ ผอมกระหร่องเพราะว่ากล้ามเนื้อเขาถูกเอาไปสลายเป็นพลังงานเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดแต่อย่างเราๆเนี่ยกินอาหารพอดีพอดีเหลือเฟือมันก็ไม่จำเป็นต้องไปถึงจุดนั้น แอลคาร์นิทีนเนี่ย มันส่งเสริมการดึงไขมันเข้าสู่ไมโทคอนเดรียเพื่อเอามาแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานเนี่ยได้มากขึ้นแต่ว่าโดยปกติร่างกายเราไม่ได้ดึงไขมันมาใช้เป็นแหล่งพลังงานหลักอยู่แล้วนะครับเราจะใช้กลูโคสใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นส่วนที่ดึงเอาไขมันมาสลายเนี่ยมันก็เป็นส่วนเล็กน้อย การที่เราได้รับแอลคาร์นิทีนเสริมเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมกระบวนการดึงไขมันเข้ามาสลายเป็นพลังงานเนี่ยได้มากขึ้น แต่ว่ามันจะช่วยลดไขมันเนี่ยอย่างเห็นผลเนี่ย ได้เฉพาะในกรณีที่เราออกกำลังกายมากๆแล้วใช้พลังงานสูงมากๆอย่างเช่นออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงเข้าฟิตเนสอย่างหนัก เนี่ยถ้าเราใช้พลังงาน เยอะใช้พลังงานสูงๆเนี่ยร่างกายก็ดึงกลูโคสดึงไขมันเข้ามาแล้วก็แอลคาร์นิทีนเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้ดึงไขมันเข้ามาสลายเนี่ยมากขึ้นอาจจะเห็นผลว่าเออไขมันเราลดน้อยลงตัวเราดู firm ขึ้นดูเพรียวขึ้นนะครับแต่โดยหลักการของแอลคาร์นิทีนแล้วเนี่ยถ้าเรากิน อาหารตามปกติแล้วก็ไม่ได้ไปออกกำลังกายหนักๆเนี่ย เราก็จะไม่ผอมลงอันนี้ยืนยันเลยนะฮะเราจะไม่ผอมลงถ้าเรากินแอลคาร์นิทีนอย่างเดียวแล้วใช้ชีวิตตามปกติชีวิตประจำวันของเราเนี่ยที่ไม่ได้เป็นนักกีฬาอาชีพแล้วก็ไม่ได้เป็น เทรนเนอร์ที่ประจำอยู่ในฟิตเนสเนี่ยผมรับรองได้เลยว่าการกินแอลคาร์นิทีนแท้เนี่ยจะไม่ทำให้ผอมลงนะครับทีนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะแต่เห็นคนนั้นเห็นเพื่อนพี่เห็นเพื่อนแฟนเห็นน้องสาวกินแอลคาร์นิทีนแล้วผอมลงจริงอ่ะ มันเกิดจากอะไร
变成泛黄的照片，身边寂寞在蔓延，视线被泪水模糊焦点，把我爱你留在了心底，放在了唇边。到了明天，你就离开我身边。到了明天，独自向流星许愿，像一场电影的完结篇。我们的坚持应验谁的遗愿，
碎了一地的诺言，拼凑不回的昨天，可我仍期待奇迹会出现。No no，
而你身影越来越远。